นี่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 เห็นไหม นี่ เกี่ยวออกมาแล้วจะอยู่ในสภาพแบบนี้เลยเกี่ยวข้าวล่มเนี่ยจะเอาตีนย่ำให้มันล่มได้เหรอ ได้ โอ้ สองแถวเหมือนกันนี่คล้ายๆกันเลยคล้ายๆกับรถของผมอ่ะ นี่กินหวยนี่
นี่
เข้าไปหากันแล้วก็ ใบใบมันจะตัด
คนไม่เข้าใจนะครับ
ใบใบมันตัดเดี๋ยวผมจะอธิบายข้าวยังไม่แก่เลยมันก็เขียวๆเลยเนี่ยไหม
เพราะ
ไอ้ตัวนี้มันจะหมุนหมุนเข้าไปหมุนเข้าไปแล้วก็ใบมีดอ่ะใบมีดใบใบมีดตัวนั้นมันจะไปตัดตัด สวยอ่ะเนี่ย เห็นไหมมันเดินทางเวลาเดินทางข้าวสวยปุ๊บเลยประมาณหกกระสอบนะครับ รถอุ้มกันอุ้มนี้อุ้มได้ประมาณหกกระสอบพอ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 อ้าว ดูเม็ดข้าวนะครับ นี่ดูเม็ดข้าวนะครับเห็นไหม สะอาดนะครับเนี่ยเม็ดข้าวสะอาดไม่มีไม่มีเอ่อ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับกับพระพลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับตัวนี้รถเกี่ยวข้าวเล็กกำลังฮอตนะผมก็เลยพาทุกคนมาดูรถเกี่ยวข้าวนะครับรถเกี่ยวข้าว จิ๋วนะไม่เชิงจิ๋วนะใหญ่กว่ารถผมนิดนึงวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกันเลยนะครับ ไอ้คันนี้เคยออกคลิปไปแล้วตอนที่อ่าที่ผมไม่มีเสียงนะ วันนี้ มาเกี่ยวข้าวข้าวนี้ข้าว ตั้งอย่างดีเลยนะข้าวตั้งอย่างดีเลยผมจะพาทุกคนไปดูครับไอ้รุ่นนี้เป็นคูโบต้า อาร์ วัน นะคูโบต้า อาร์ วัน เนี่ยกำลังเกี่ยวเดี๋ยวบอกให้ เดี๋ยวไปดูไอ้ไอ้ฟางข้าวว่าน่ะว่ามันสวยขนาดไหนสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยอะไปไปทุกคนไปดูกันอย่าอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะไม่งั้นเกลียดนะ <laughs> โอเคครับ เอ้ก่อนจะไปดูรถดูด้วยกัน นี่เห็นไหมคน นี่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 เห็นไหม นี่ เกี่ยวออกมาแล้วจะอยู่ในสภาพแบบนี้เลย เนี่ยจะเอาไปให้วัวก็ได้นะเนี่ยเห็นไหม โอ้โห นี่ข้าวล้มข้าวล้มเกี่ยวให้ดูข้าวล้ม เนี่ยเขาบอก ฮะ เนี่ยเขาบอกว่าอยากให้เกี่ยวข้าวล้มเอาตีนยำให้มันล้มได้เหรอ ได้เดี๋ยวจัดให้ ไปเกียร์ห้าเลยนี่ เกียร์ห้าเลย โอ้ วันนี้ เกิดการลูกพญาพิชัยครับห่างหายห่างหายไปจากหน้าจอเออมัวแต่ไปเมาใบกระท่อม <laughs> มัวแต่ไปเมาใบกระท่อมโอ้ทุกทีทำรถดัดแปลงด้วยกันไปเมาใบกระท่อมตั้งนานเดี๋ยววิ่งตามไม่ทันก่อนวิ่งตามก่อนโอ้โห นี่เห็นไหมฮะ แจ๋วเลย ข้าวยังยังไม่แห้งดีเลย สองแถวนะ สองแถวเหมือนกันนี่คล้ายๆกันเลยคล้ายๆกับรถผมอ่ะ เนี่ยเดินได้สบายๆเลยวันนี้เดินแบบชิวๆเลยตัดตามด้วยเนี่ย วันนี้กินหมูเลย นี่ เสียพอบอกว่าวันนี้กินหมูข้าวข้าวตั้ง อาหารอาหารโปรดเลยอะข้าวตั้งอะถ้าข้าวล้มบอกว่ากระดูกว่ากันโอ้โห ข้าวล้มก็เกี่ยวได้ครับทำไงจะให้ล้มโชว์ซะหน่อยเดี๋ยว ก็แต่เปลี่ยนนี่โอเคเลยอะ สวยของก็สวยเพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งตัวสับนะครับ เกี่ยวได้ประมาณ ใบมีดแปดสิบเซนนะครับ ใบมีดแปดสิบเซนก็คือเกี่ยวได้ครั้งละประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ นะหกสิบถึงแปดสิบเซนต่อต่อหนึ่งหน้านะครับต่อหนึ่งแถวนะแบบเนี้ยเนี่ย ถ้าสมมติว่า อ่าเนี่ยรอบต่อไปก็น่าจะจะอยู่ประมาณเนี้ยครับทุกคนอ่ะเนี่ย หน้าต่อไปก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะประมาณหกสิบถึงแปดสิบเพราะว่าใบมีดอ่ะมันใบมีดมันใบมีดแปดสิบนะครับ นี่ ข้าวยัง กำลังดีอ่ะแบบพับพึงพับพึงเลยแหละ โอ้โห แต่ อันนี้ เห็นเล็กๆอย่างนี้นะครับเอามารับจ้างเกี่ยวไร่ละเจ็ดร้อยนะครับเนี่ย ไร่ละเจ็ดร้อยนะครับ ไร่เท่ากับรถใหญ่เลยแหละแต่ว่าถามลูกค้าพึงพอใจไหมพึงพอใจนะครับเพราะว่า เขาขี้เกียจรอรถใหญ่และอีกอย่างหนึ่งรถใหญ่มาเห็นแล้วบางทีไม่อยากจะเข้ามาเลยนะครับเพราะว่านามันวิ่งมันเล็กนะครับนาวิ่งเล็กเลยไม่อยากจะเข้ามาก็เป็นดีรถน้อยไปนะครับ ผมว่าสองปีแกคุ้มทุนเลยนั่นแหละ ขึ้นรถปิกอัพนะฮะขึ้นรถปิกอัพได้คันนี้ใหญ่กว่ารถผมนิดนึง เนี่ย อาร์ วัน หนึ่งสามหนึ่งนะ เดี๋ยวรอดักรอดักนี่แกขี้เกียจเดินตามแล้วร้อน <laughs> มันร้อนเอ้ ผมเดินกลางแดดมันร้อน เพื่อการลงทุน ห่างหายไปนานครับเพื่อการลูกพญาพิชัยฮะ นี่มาแล้วเขาลงมาแล้ว นี่หลักการง่ายๆครับเห็นไหมเวลาเกี่ยวเข้าไปไอ้ตัวใบพัดอยู่ข้างล่างสองตัวได้ไหม มันจะหนีบเข้ามันจะหนีบเข้าไปหากันแล้วก็ ใบใบมันจะตัด ใบใบมันจะตัดเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูถ้าคนไม่เข้าใจนะครับ เพราะข้าวยังไม่แก่เลยมันก็เขียวๆเลยเนี่ยไหม ไอ้ตัวนี้มันจะหมุนหมุนเข้าไปหมุนเข้าไปแล้วก็ใบมีดอ่ะใบมีดใบใบมีดตัวนั้นมันจะไปตัดตัดตัดแล้วก็ไปลำเลียงลำเลียงไป เราต้องเข้าไปยืนในป่าป่าข้าว แต่จะเต็มหรือยัง เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเดี๋ยวดู แล้วนี่นี่กระจกดูดูป่ะ เออมันนี่กระจกดูนี่นี่ นี่กระจกดูใกล้เต็มแล้วครับมันดังแล้วมันดังเตี้ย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 แถวเนี้ยก็ปล่อยเลยโอเคเดี๋ยวเต็มแล้วรอบนี้เดี๋ยวไปปล่อยสวิง เดี๋ยวไปรอบนี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูว่า เขาจะปล่อยแล้วเพราะว่าไอ้คันนี้มันไม่ใช่ตัวกระสอบมันเป็น swing driver สบายสบาย ไม่ต้องตัวกระสอบเดี๋ยวมีรถปิกอัพเจ้าของนารอรอแล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงมุมเนี้ยเวลาอยากดูตอนตอนสายพานมันเดินอ่ะ นี่เห็นไหมโอ้โหข้าวมันสวยมากเลยเห็นไหม เนี่ย มันเวลามันเดินทางของข้าวอ่ะมันสวยอ่ะเนี่ย เห็นไหมมันเดินทางเวลาเดินทางของข้าวสวยปั๊บเลย โอ้แล้วก็ตกมาสวยเลย ไป เดี๋ยวขึ้นละ รถถอยมาเลยรถถอยมาเลย เดี๋ยว เดี๋ยวรถถอยมา เดี๋ยวรอ รถถอยมาใส่อะ ประมาณหกกระสอบนะครับ รถอุ้มกันอุ้มนี้อุ้มได้ประมาณหกกระสอบ เดี๋ยวเพิ่งปล่อยเพิ่งปล่อย <laughs>
อันนี้คือถังเก็บเมล็ดข้าวนะครับได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ
หกกระสอบ
อ๋อหกกระสอบก็ประมาณยี่สิบยี่สิบยี่สิบปิ๊บเนาะ ครับโดยประมาณนะครับ
หกสามสิบแปดอ่าประมาณยี่สิบ
ประมาณยี่สิบปิ๊บนะครับยี่สิบถัง ถังนี้นะครับที่ตรงมีตัวหนังสือนะครับที่ว่าสกายโรดนะครับ เป็นที่เก็บเมล็ดข้าว
รถถอยมาแล้วรถถอยมาแล้วถอยมายาวมาเลยลูกพี่
เดี๋ยวเรามาดูว่าการเอาข้าวออกของรถไถ
วัน เดี๋ยวก็จะตกโมงเนี่ย อ่า
จะเป็นยังไงนะครับ
เดินได้แบบน้อย เออเดินไปใกล้ๆปุ่นอ่ะ เออรถมันเดินได้ เออทำมาเลยทำมาเลยยูทูบเบอร์ฮอนแดด โอเคโอเค เอ็ม จี เอา เอ็ม จี มาลากเลยประหยัดฮะ โอ้สบายจริงๆเลยสบายจริงเลย พอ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 อ้าว ลงหน่อยหนึ่งลูกเพ่
รถเกี่ยวข้าว อ่าลงมาแล้วครับ
อ๋อนี่นี่อันนี้นี่ไปอุ้มหนึ่งแล้วนะอ๋อนี่อุ้มหนึ่งแล้วครับอุ้มหนึ่งแล้ว อุ้มหนึ่งได้ประมาณนี้แหละ โอ้ ดูเม็ดข้าวนะครับ นี่ดูเม็ดข้าวนะครับนี่เห็นไหม สะอาดนะครับเนี่ยเม็ดข้าวสะอาดไม่มีไม่มีเอ่อปลายของข้าวอ่ะที่มาผสมเลยฮะไม่ไม่เหมือนกับรถใหญ่นะรถใหญ่เนี่ยผมว่านะไอตัวแบบพวกพวกเนี้ย
ว่าไม่มีฟางข้าวติดเลยนะครับก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ
จะเยอะจะเยอะเลยอ่ะ อันนี้ เปอร์เซ็นต์ของข้าวสะอาดเนี่ยผมว่าเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ข้าวข้าวจะ
ถ้าเอาไปตากแดดอ่ะมันจะมองเห็นดีอ่ะ ที่เพราะว่านี่มันเขียวๆเพราะว่าเมล็ดข้าวมันบางบางเอ่อบางรวงมันก็ยังเขียวอยู่อะ ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว สามอุ้ม
ใช่เหรอ แค่ยี่สิบถังเหรอทำไมเยอะจังอ่ะ
ก็ประมาณละยี่สิบถังอะ สะอาดเนาะ ผมว่าสะอาดกว่ารถใหญ่หน่อยนะ
โอ้มันทำไมได้เยอะจังอ่ะ
นะ ผมว่าสะอาดกว่ารถใหญ่นะความสะอาดของมันเนี่ย
หมดแล้วนะครับ จากการคร่าวๆนะครับของ
หมดแล้วป่ะ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมครับกับเจ้ารถ อาร์ วัน หนึ่งสามหนึ่งคันนี้ เล็กก็ พริกขี้หนูเหมือนกันนะรับจ้างได้เหมือนกันครับไร่ละเจ็ดร้อยเขาไร่ละแปดร้อยเราไร่เจ็ดร้อยก็พอละโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพัดพลคนรากหญ้าด้วยครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับสบายดีครับ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวครับ